สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2564 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับก็สำหรับคนที่สนใจนะครับในการหาเงินฟรีนะครับวันนี้ผมจะมาสอนหาเงินฟรีนะครับจากการที่เรานั้นดูวิดีโอจากแอปนะครับ TikTok นะครับแล้วก็นะครับผมนะเป็นการทำกิจกรรมด้วยก็คือเป็นกิจกรรมของการแชร์หรือโปรโมทลิงก์ของ TikTok ของเรานะครับไปยังคนที่เขาสนใจนะครับในการหาเงินหรือ โปรโมทให้กับคนที่สนใจเล่นแอป TikTok นะครับให้เขาโหลด เล่นแอป TikTok ผ่านลิงก์ของเรานะครับหลายๆคนนะครับวันนี้ก็สามารถที่ทำรายได้จากแอป TikTok โดยวิธีนี้นะครับหลายคนมากแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับในการหาเงินฟรีช่วงวิกฤตช่วงนี้นั่นเองเนาะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับว่าแอปนี้นะครับยังจ่ายเงินจริงนะในกิจกรรมนี้นะครับยังจ่ายเงินจริงนะครับสำหรับคนที่มีปัญหายังไงก็ให้สอบถามคอมเมนต์กันได้หรือนะครับทำตามที่ผมสอนในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมรับรองว่าอินชาอัลลอฮ์นะว่าถ้าคุณทำตามที่ผมบอกนะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้ได้สำหรับแอป TikTok นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ 8,004 บาทด้วยกันนะครับวันนี้เราจะมาถอนเงินอยู่ที่120 บาทนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะ ไปที่แอป TikTok กันนะครับ ขออนุญาตปิดเพลงนะ ไม่ใช่เพลงปิดเสียงนะครับอันนี้คือเป็นแอป TikTok ทั่วๆไปที่เราเคยมีอยู่นะเราน่าจะเล่นอยู่นะครับเราก็นะครับเราจะเห็นอะไรบ้าง จะเห็นวิดีโอใช่ไหมแล้วก็จะมีตรงนี้ทุกคนนะนี่เลยนะเราสามารถที่จะกดเข้าร่วมกิจกรรมตามนี้ได้เช่นกันนะครับตรงนี้นะ หรือว่าเราจะมาที่โปรไฟล์ของเราก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเรามาที่โปรไฟล์ของเราก่อนนะครับให้เรานะครับไปที่กิจกรรมของแอป TikTok นี้มันจะอยู่ที่ตรงนี้ทุกคนนะ นี่เลยนะให้เราคลิกเข้าไปนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับผมมันก็จะ ขึ้นนะครับในส่วนของ กิจกรรมนั่นเองนะก็กิจกรรมนี้หลายๆคนนะครับก็ได้รับเงินไปแล้วนะครับก็ยินดีด้วยกับทุกคนนะสำหรับคนที่ได้รับแล้วนะครับผมนะก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันเนาะจะได้รับทราบกันว่ามีคนจากช่องของ ANC Tech Anc นะครับก็ได้รับเงินกันไปแล้วนั่นเองนะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมนะเราต้องเชิญเพื่อนนะแต่ถ้าเราไม่เชิญเพื่อนล่ะได้ไหมในการหาเงินด้วยวิธีนี้ได้ทุกคนนะได้ทุกคนนะเราแค่มาดูวิดีโอก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูวิดีโอนะครับได้สูงสุดแค่ 1,778 นะครับ เรามาคำนวณดูนะ 1,778 นะครับ คูณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะหารดีกว่าเนาะหารด้วย 1,778 นะครับทำไมต้องหารด้วย 1,000 ทำไมต้องเอา 150,000 นะครับ เพราะว่าเรามาที่หน้าถอนเงินนะครับ ถอนเงินขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 15 บาทนะ ซึ่ง 15 บาทเนี่ยต้องใช้แต้มอยู่ที่ 150,000 แต้มด้วยกันนะครับ เราก็เลยต้องเอา 150,000 แต้มหารด้วย 1,778 จะเท่ากับ 84 วันด้วยกันเนาะ ซึ่ง ผิด หารด้วย 30 นะ 1 เดือนมี 30 วันนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณ 2 เดือน 8 วันด้วยกันนะครับ เราถึงจะสามารถ นะครับถอนได้ขั้นต่ำแค่ 15 บาทนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่เน้นเชิญเพื่อนนะครับ ไม่ซีเรียสในการเชิญเพื่อนก็คือไม่ซีเรียสในการหาเงิน แต่แค่บอกว่าอยากเล่นแอปนี้เฉยๆ แต่ว่า ถ้าได้เงินก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าไม่อยากเชิญเพื่อนก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ ซึ่งการที่เราจะดูวิดีโอยังไงให้มันได้ตังค์สมมติว่าเราปิดแอปนะ สมมติว่าเราเข้ามาในแอป TikTok เฉยๆนะครับ ตรงนี้นะ เราจะไม่ได้ตังค์ถ้าเราดูแบบนี้ เราจะให้ได้ตังค์เราต้องไปที่โปรไฟล์ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ถ้าอยากดูวิดีโอจากแอป TikTok ให้ได้ตังค์ต้องทำตามแบบนี้นะ เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็มาที่เมนูคำว่ารับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างผมจะดูประมาณ 3 นาทีแล้วกันเนาะ จะได้ประมาณ 429 แต้มด้วยกันเนาะ แล้วก็ มาที่รับชม กดคำว่ารับชมตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ทีนี้นะครับคุณก็จะเห็นนะครับ คุณจะเห็นตรงนี้เห็นไหม จะมีตัวนับเวลานะครับ อาจจะมีตัวนับเวลา ผมจะดูก่อนนะให้ครบ 3 นาทีแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมก็ดูไปสักพักหนึ่งเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า สัญญาณเน็ตมีปัญหาเนาะวันนี้ <laughs> ก็หลายคลิปนะ 2 คลิปแล้วที่ผมอัดไปในช่องของ Anc Studio ด้วยแล้วกันเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวอัดก่อนแล้วกันเนาะ แต่ว่าตรงนี้คุณจะเห็นว่านะครับว่าถ้าเราเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นหลอดนะครับ เห็นไหมสีแดงเนาะ ถ้าเราดูนะครับไม่ครบ3นาทีมันก็ยังไม่ครบเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ดูครึ่งหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผมนะไม่ใช่ครึ่งหนึ่งคือ สักระยะหนึ่งแล้วนั่นเองเนาะ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมขอทำคลิปก่อนเลยกัน เดี๋ยวก่อนที่ เน็ตมีปัญหาเนาะ โอเคครับทุกคนนะก็อันนั้นคือการดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ TikTok ก็ทำเงินได้ประมาณ15 บาทเนาะ ก็คือต้องใช้เวลาประมาณ2 เดือนอีก 8 วันเนาะสำหรับคนที่ไม่อยากเชิญคนมาเล่นแอปเนาะ แต่ถ้าเราอยากได้เงินเยอะแล้วก็ได้เงินเร็ว เราต้องเชิญคนมาเล่นแอป TikTok เพราะว่ากิจกรรมของเขาเขาบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าเราต้องเชิญนั่นเองนะ เราต้องเชิญถึงจะได้รับเงินนั่นเองนะตรงนี้นะครับ เชิญ 5 คนรับสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท โอเค วันนี้เราจะมาถอนอยู่ที่ 120 บาท ผมกดที่คำว่าถอนเงินนะ แล้วก็ผมจะถอนอยู่ที่ 120 บาทนะครับ กดถอนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เมื่อกี้มีเงินอยู่ประมาณ 8,004 บาทใช่ไหม กดถอนตอนนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันเพื่อถอนเงิน เดี๋ยวผมจะไปที่หน้าของ Truemoneywallet โอเคทุกคนนะตอนนี้นะครับเห็นไหมเงินเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้มี 8,004 บาทตอนนี้เงินเข้ามาแล้วทุกคนนะ120 บาทด้วยกันเนาะแอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงอยู่นะตอนนี้ยังจ่ายเงินได้อยู่ก็คือว่าถ้าใครเล่นแอปนี้อยู่นะแล้วก็สำหรับคนที่เล่นเพื่อการหาตังค์เฉยๆเพื่อการหาเงินนะครับ ผมมาการันตีวันที่ 18 สิงหาคม 2564 เวลา 3 ทุ่ม 57 นาทีนะครับแอปนี้ยังจ่ายเงินจริงอยู่นะครับโอเคนะครับ สำหรับคนที่จะหาเงินจากการเชิญเพื่อนก็ให้เรากดคำว่าเชิญไปนะครับ แล้วก็นะครับผมนะมาดูที่ ของรางวัลตรงนี้แล้วก็ขั้นตอนนะของรางวัลหมายถึงว่าถ้าเราเชิญไปจะได้รับอะไรบ้างมาดูของรางวัลก่อนเลยแล้วกันเนาะ เชิญนะครับรับสูงสุด 2,000 บาทต่อ 1 คนนะครับตรงนี้ เชิญไปนะครับรับไปเลยนะครับ70 บาทหลังจากที่คนที่เราเชิญเขาดาวน์โหลดแอปเขาดาวน์โหลดแอป TikTok ผ่านลิงก์ของเรารับไปเลยนะครับ70 บาท ส่วน 1,930 บาทจะได้รับก็ต่อเมื่อ คนที่เราเชิญดูแอป TikTok เล่นแอป TikTok ดูวิดีโอจนครบ3วัน7วันแล้วก็14วันเราถึงจะได้รับ เต็มจำนวนคือ 2,000 บาทด้วยกันนะครับส่วนวิธีการเชิญก็มาที่คำว่าขั้นตอนนะ มันมีอยู่ทั้งหมด3ขั้นตอนด้วยกันก็คือขั้นตอนแรกก็คือว่าให้เราเชิญนะครับ ลิงก์ของเรา ลิงก์ก็อยู่ตรงนี้ทุกคนกดคำว่าเชิญก่อน แล้วก็ให้เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะนี่เลยนะกดคัดลอกลิงก์ไปอันนี้คือลิงก์ นะครับเรานำลิงก์ของเราไปให้คนเขาดาวน์โหลดนะ เมื่อคนที่เรา เชิญไปเขาดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรา ให้เขาป้อนรหัสเชิญของเรา แล้วก็เขาจะได้รับรางวัลทั้งคู่ รหัสเชิญของเราคืออันนี้นะครับก็ส่งให้เขาด้วยนะครับแค่นี้เองทุกคนนะรับไปเลยนะครับ70 บาทนะหลังจากที่เขาสมัครดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราแล้วก็ใส่รหัสเชิญของเรานะครับแค่นี้จบนะครับผมนะแค่นี้เองทุกคนนะไม่มีอะไรแล้วทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเคนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็จบประมาณนี้แล้วกันเนาะใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์หรือ เริ่มไปวิธีการแก้ถ้าเรา มีปัญหาอะไรยังไงก็ตามเนาะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรให้เรา1แคปหน้าจอนะครับ2แคปหน้าจอปัญหาที่เราพบเจอ2มาที่เมนูนี้ กดไป มาที่เมนูตรงนี้ กดไป มาที่เมนูนี้ กดเข้าไป แล้วก็แนบรูปที่เราแคปหน้าจอปัญหาที่เราพบเจอ เช่น ถอนเงินไม่ได้ ถอนเงินแล้วเงินไม่เข้า เชิญเพื่อนไม่ได้เงิน เชิญเพื่อนไม่ได้คะแนน ดูวิดีโอไม่ได้คะแนน ไม่มีปุ่มดูวิดีโอ ใส่รูปตรงนี้เสร็จแล้วก็อธิบาย บอกเขาว่าเราเจอปัญหาอะไร แล้วก็กดคำว่ารายงานไปนะครับ รอประมาณ 24 ชั่วโมงนะ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงอินชาอัลลอฮ์นะครับ แอดมินเขาจะมาตอบให้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ